จีนแม่งวางแผนซ้อนแผนกันเอาไว้อะต้องรอจับตาดูว่าไอ้บริเวณตามแนวชายแดนเขมรกับจีนเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวไหมหันปากกระบอกปืนได้ก็ยิงใส่ถล่มพนมเปญเลยทหารจีนแม่งที่อั้นกันไว้ตามแนวชายแดนเขมรมาหมดอะ อย่างน้อยๆต้องมี 2-3 พันคนนะต้องมี ถ้าจีนแม่งเอากำลังมาอัดเอาไว้ตรงแถวๆนั้นนะบอกได้เลยปฏิวัติ 1,000,000% อาจจะมีคำสั่งว่าเนื่องจากการบริหารราชการแผ่นดินนั้นสมเด็จสีหมุนีเนี่ยดันทะลึ่งไปมอบอำนาจการปกครองประเทศให้กับมือนายฮุนเซนจึงทำให้เขมรเนี่ยเสียหายยับเยินฮุนเซนยังไงก็อยู่ไม่ได้พอมึงสั่งกดปุ่มเมื่อไหร่ปุ๊บ เชื่อได้เลยว่าฮุนเซนโดนวันนั้นเลยมันมีอดีตนายกรัฐมนตรีคนไทยบางคนไปทำนู่นนี่นั่นในเขมร ล่าสุดแม่งอัดคลิปเสียงเนี่ย โอ้โหรัฐบาลนี้เป็นไงกลัวกันหมดเลย และยิ่งแม่งขู่เปิดมากูแฉนะ กูว่าน่าจะมีการไปพูดคุยกันแล้วว่าพี่อย่าเพิ่งแฉผมเลยใจเย็นๆเดี๋ยวรอผมจัดการเรียบร้อยแล้วผมจะเปิดด่านให้ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลไทยแม่งกลัวชิบหายเลย นะและไอ้พวกรัฐบาลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็แล้วแต่กูเชื่อว่าต้องมีนักการเมืองเนี่ยไปหาแดกอยู่ในเขมรมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่า วันดีคืนดีไปประกาศความสัมพันธ์เนี่ยคือพูดง่ายๆไปประกาศความสัมพันธ์ว่าเรากับเขมรยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะ แล้วหลังจากนั้นทำไงต่ออ่ะก็ JBC ก็ประชุมแล้ว RBC ก็ประชุมไปแล้ว GBC ก็ประชุมไปแล้วอาเซียนเป็นยังไงต่ออาเซียนบอกเป็นเพื่อนกัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเปิดด่านเราจะส่งเฉพาะอาหารการกินบางอย่างไปให้กับเขมรเพื่ออะไรฮะเพื่อมนุษยชน เพื่อมนุษยธรรม เราต้องให้เขากิน ไอ้บ้านหนองย่าเนี่ยไอ้บ้านหนองย่าแก้วไอ้บ้านหนองจานเนี่ยเราก็เคยเปิดช่วยเหลือมันเนี่ย แล้วดูสิ่งที่มันให้เรามาเนี่ยคืออะไร แล้ววันนี้ถ้าคุณไปประกาศเป็นเพื่อนมันอีกเนี่ยแล้วคุณจะเปิดด่านอีกเนี่ย ผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยนะผมไม่รู้เลยนะ นี่ขนาดนะครับเจ้านายชั้นสูงเนี่ยเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์มาเนี่ย ให้ไปทำกำแพงเนี่ยยังจะประชุมกันอีก ก็แทนที่จะหยุดประชุมกันก่อน ให้ไปคุยกันที่อาเซียน นะครับ ให้ไปคุยกันที่อาเซียนมึงก็แม่งรีบๆประชุม นะครับ เพื่อหวังอะไรอ่ะหวังจะเป็นเพื่อนกับเขมร เราหวังกันอย่างนั้นจริงๆเหรอ ใช่ไหมครับ เวียดนามแม่งยังด่ากันเลยลาวแม่งยังพิมพ์มาด่าเขมรอยู่เลยทุกวันนี้ แต่เราแม่งก็โลกสวยโลกสวยหรือว่าทำธุรกิจผิดกฎหมายอยู่ในเขมร หรือว่าไปฟอกเงินหรือยังไงต้องเอากันให้ดีนะ ทุกรัฐบาลนะผมเชื่อว่าแม่งต้องมีคนเลวๆแบบนี้ต้องมีอยู่ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะ ที่วันนี้เนี่ยที่ทบเขาประชุมกันเนี่ย เขาฉุนไอ้ฮุนมาเน็ต เขาฉุนเรื่องนี้เรื่องเดียวเลย ไอ้ที่ไปบอกไปกลับไปก็ประกาศว่า1 ต่อ 200,000ไทยแพ้แล้วเราชนะแล้ว ผมว่าบิ๊กเล็กแกเคืองเรื่องนี้จริงไหมมีความเห็นยังไงก็พิมพ์ขึ้นมาบอกกันหน่อยนึง ของเดิมของรัชกาลที่5ทำในสมัยฝรั่งเศสอะไม่เอามาใช้ แต่ตอนนี้ ผมเชื่อมั่นว่ากองทัพเขาไม่ยอมนะก็เขาประกาศแล้วนี่เขาบอกผลการประชุมจะเป็นยังไงอะไรแกไม่สน กองทัพไม่สน ต้องเอาหนองหญ้าแก้วต้องเอาหนองหญ้าแก้วต้องเอาหนองจานคืนมาเพราะตรงนั้นคือของเรา นั่นก็หมายถึงว่าอะไรครับหมายถึงว่า ไอ้ที่ว่าอีก500 เมตรจะถึงหลักหมุดสยามนั่นน่ะนั่นก็โดนกวาดมาหมด ศัตรูไม่พร้อมสู้เราต้องตี ถูกต้องไหมศัตรูไม่พร้อมสู้เราต้องตีเพราะมันก็อยู่ในช่วงอ่อนแอทหารเขาก็ประกาศแล้วเขาบอกหนองหญ้าแก้วหนองจานเป็นของเราเขาไม่สน เขาเดินหน้าต่อแต่เพียงแต่ตอนนี้เขายุติกันก่อน เพราะมันจะมีการประชุมเกิดขึ้นเขาไม่อยากตกเป็นเป้าเขาเลยต้องหยุด อันนี้ฝากทำความเข้าใจกับ FC ด้วยนะครับว่าทหารที่เขานิ่งๆไปเนี่ยเขารอการประชุมให้จบก่อน บิ๊กเล็กเหมือนไม่ใช่ทหารเก่าความคิดเหมือนนักการเมืองพลเรือนเลยก็อยู่ภายใต้การเมืองไง ตำแหน่งพวกนี้ตำแหน่งทางการเมืองนะฮะป๋าเขมรมันกินข้าว เป็นอาหารเหมือนเราไหมครับอ๋อมันก็กินข้าวเหมือนเราแหละนะแต่มันกินข้าวคุกยางมะตอยไงเขมรไม่ได้เป็นของฮุนเซนแล้วต่อไปนี้บ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วได้คืนมาแน่ๆทั้งหมด แล้ววันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ให้สัมภาษณ์ ก็บอกผมสั่งคอฝอไว้ทั้งหมด 6,000 นาย รถขยายเสียงรถนู่นรถนี่เราพร้อมหมดแล้วเดี๋ยวเนี่ยอีกไม่กี่วันนี้เราจะไปเสริมทัพเข้าไปอีกแล้ว 6,000 คนเดี๋ยวก็จะเตรียมเข้าไปอีกนะครับก็ตอนแรกก็เอาไอ้ 6,000 เนี้ยนะครับไอ้6กองร้อยเลยเนี่ยก็เอาเข้าไปก่อน นะครับถ้าเกิดมีปัญหาปุ๊บก็เป็นไงก็ใช้กฎอัยการศึก จากนั้นมาก็รื้อบ้านรื้ออะไรทิ้งให้หมด นะครับเขมรวันนี้มันที่มันยึกยักยึกยักเนี่ยที่เราเห็นข่าวเนี่ย แม่งเอารถถังที55แม่งเก่ากว่าสติงเลบ้านเราอีก รถถังบ้านมันเก่ากว่าสติงเลบ้านเราหลายขุมเลยอะและที่สำคัญวันนี้ก็เคลื่อนย้าย BM 21มันมีแต่ BM 21ไอ้ THL 03ไอ้พวกนี้มีไว้อะไรมีไว้โชว์ก็เหมือนกับบ้านเราแต่ก่อนก็โชว์งานวันเด็กไงแต่ของมันโชว์นะโชว์ไปเรื่อย นะลูกจรวดมีแต่รหัสก็ไม่มีกุญแจที่จะไขก็ไม่มีคุณอย่าลืมนะไอ้เครื่องยิงจรวดพวกนี้อาวุธร้ายแรงพวกนี้มันมีสลับซับซ้อนนะฮะจะต้องมีกุญแจเปิดอะไรฮะ เปิดไอ้กล่องที่จะสั่งมันแต่เขมรไม่มีคุณคิดดูถ้าเขมรมีป่านนี้เราโดนไปแล้ว มีอ่ะมันจะเลี้ยงเราไว้เขมรน่ะ เขมรมันไม่มีของวันนี้มันก็โกหกไปเรื่อยมันเดี๋ยวมันก็จะขนนู่นขนนี่มาโชว์ สุดท้ายภูมะเขือก็ขน BM 21ไป ปราสาทพระวิหารก็ขน BM 21ขึ้นไปจอด แล้วปืนใหญ่มันงัดได้แค่นี้อย่างเก่งก็งัดได้แค่นี้จากตัวถังอะงัดมันไม่ได้งัดอย่างนี้นี่มันงัดได้แค่นี้แล้วที่เหลือก็หมุนเอา หมุนซ้ายหมุนขวาเอาแล้วมึงจะไปยิงใคร แล้ววันนี้ผมได้ข่าวมานะครับว่ามีการเติมกำลังเข้าไปที่ช่องบกช่องไอช่องอานม้า เติมกำลังเข้าไปก็ไม่เป็นไรแล้วครับถ้าเกิดว่ากำลังพลมึงเหลือเยอะเหลือเฟือก็เป็นไงก็เอามาทิ้งเอาชีวิตมาทิ้งไว้แถวๆนี้ก็พอแต่ว่าอย่าลืมเก็บไปก็แล้วกัน นะครับอย่าลืมเก็บเข้าไปเดี๋ยวแม่งก็เหม็นอีกอะแต่ผมเชื่อว่าทหารเราเป็นไงคุ้นชินกับกลิ่นอย่างนั้นแล้ว เขมรเนี่ยมันอยู่ยากอะทุกวันนี้ นะจะหันซ้ายก็เจอจีนจะหันขวาก็ไปเจออะไรสมรังสีกับอเมริกาหันไปข้างหน้าก็เจอเวียดนามข้างหลังก็เจอเรา แล้วมันจะเดินทางกันยังไงล่ะทีนี้ จริงไหมครับแล้วเขาไม่ได้สนใจนะว่ามึงจะเป็นใครมาจากไหนมึง มาบอกใช้แผนที่1 ต่อ 200,000 1 ต่อ 200,000ไม่มีใครเขาใช้ครับ เพราะ MOU ถูกมึงละเมิดไปตั้งนานแล้ว ยกเว้นไอ้พวกที่อะไรครับไอ้พวกที่ยังหลงอยู่กับ MOU 43เนี่ยบอกอ๋อไม่เป็นไรหรอกเรามีถ้าเราไม่มี MOU เราคุยกับเขาไม่ได้นี่มึงยังจะคิดจะนั่งคุยกับคนพวกนี้อยู่อีกเหรอ มึงทะเลาะกันอยู่สองคนน่ะแล้วมึงลากกูไปเกี่ยวเนี่ย มึงคิดว่ากูควรจะคบมึงไหม ใช่ไหมครับไอ้นี่ก็จ้องขายชาติให้จีนไอ้สมรังสีก็จ้องจะขายชาติให้อเมริกา ไปอ้างเรื่องความเจริญอ้างเรื่องเราถ้าเกิดว่าผมมาเป็นผู้บริหารประเทศแล้วผมจะสร้างเขมรให้เป็นแบตเตอรี่ใครก็จะไปชาร์จมึงก็โอ้โหบ้านมึงแม่งซ่องโจรน่ะ บ้านมึงมันมีแต่โจร และเรื่องของเรื่องถ้าสงครามครั้งนี้เกิดมาเนี่ยก็ไม่ได้เกิดจากใครเลยก็เกิดจากไอ้สองตัวเนี้ยไปลากอเมริกาเข้ามา และไอ้ MOU เนี่ยไอ้ MOU 43เนี่ยที่บอกคุณไปอ่านซิคุณไปอ่านซิมีแต่ข้อดีทั้งนั้นเลยถ้าเราไม่มี MOU แล้วเราจะคุยกับเขาไม่ได้มึงยังจะคุยอ่ะมึงคุยกับมันมา25 ปีอ่ะใช้ดาวเทียมวัดใช้เรดาร์วัดอะไรวัดกันแล้วแต่ สุดท้ายคุณต้องใช้1 ต่อ 200,000 เพราะว่า MOU เนี่ยข้อแรกเลยบอกคณะกรรมการปักปันเขตแดนเนี่ย จะต้องใช้แผนที่ของสยามฝรั่งเศสสยามอินโดจีน 1904 ก็ 1907 โดยมีประกอบแผนที่1 ต่อ 200,000 มึงจะเอาเรดาร์มาวัดมึงจะเอาเรดาร์มาวัดมึงจะเอาอะไรมาวัดมึงก็ต้องเอาแผนที่1 ต่อ 200,000 ของมันมาทาบ ส่วนข้อที่2เนี่ยก็คือการใช้เครื่องมือเทคโนโลยีณปัจจุบันวัดกันแต่ทั้งนี้ผลลัพธ์ออกมาเช่นไรให้เป็นไปตามข้อที่1ก็คือแผนที่1 ต่อ 200,000 แล้วข้อที่3มีคณะกรรมการปักปันเขตแดนเมื่อร่วมกันปักปันเขตแดนก่อนปักปันนั้น นะครับต้องใช้แผนที่1:200,000เอามาเป็นมาตรฐาน ทั้งที่กฎหมายรัฐธรรมนูญในเขมรมันมีแค่ผืนแผนที่บังคับแผนที่1:100,000อยู่แต่มันมาใช้กับเรา1:200,000ไอ้1:200,000มันก็มาจากฝรั่งเศสที่จัดทำขึ้นอยู่ฝ่ายเดียวโดยที่เราไม่รู้เรื่องเราเสียปราสาทพระวิหารไปก็เพราะนี่แหละครับเราไม่ไปคัดค้านเราไม่ไปโต้แย้งเขา เรางงของเราอยู่ว่ามันมายังไงนั่งงงกันเป็นเดือนเลยอ่ะ ฉะนั้นคนที่เขาบอกว่าอยากจะยกเลิกก็ให้เขายกเลิกไปเถอะ ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตั้งกันมาธิการเรื่อง MOU ขึ้นมาก็ตั้งแล้วเขาก็แสดงหลักฐานให้เห็นหมดแล้วว่าเราเสียเปรียบ ถ้า1:200,000เข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยศาลาตีมุกปราสาทตาเมือนทมช่องอานม้าช่องบก ตาเมือนทม ตาเมือนโต๊ะตาควายเรียบร้อยเลยโดนกวาดเรียบเลยแล้วมันไม่ใช่จบแค่ปราสาทตาควายไอ้1:200,000นี่แม่งจะเป็นไงมันจะเอามาตีเส้นทางทะเลอีกวันนี้หลักหมุดที่73ตามแผนที่1:200,000แม่งอ้อมเกาะกูดไปหมดเลย ทีนี้ไม่ต้อง50-50แล้วทีนี้ 100% เลย มันแดกเรียบเลย จริงไหมครับและเพราะไอ้1:200,000เนี่ยเราถึงต้องไปรบกับมัน5วันจนกระทั่งเราได้คืนมาทั้งหมด10จุดเนี่ย เราเลยโดนรู้มาไงว่าโอ้โหไอ้20-30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ช่องอานม้า ไอ้ช่องบกไอ้ปราสาทตาเมือนทมเนี่ยไอ้ที่ต้นสัตบันเนี่ยอะไรพวกเนี้ย เราโดนเขมรหลอยมาหมดเลย เราโดนอย่างเดียวเลยแล้วเราก็เพิ่งรู้ นะครับก็แม่ทัพกุ้งก็ไปจัดการเอาคืนมา เสียดายคุณกันจอมพลังไม่อยู่ไม่งั้นจะประสานแกให้สร้างอนุสาวรีย์นะครับไปตั้งแถวแถวปราสาทตาเมือนทมบอกเนี่ยแม่ทัพภูนศิลป์พาดกลางเนี่ยเป็นคนยึดเอามาได้เอาคืนประเทศไทยมาได้ควรจะมีอนุสาวรีย์ให้แกสักอันหนึ่ง ให้คนไทยให้ลูกหลานเราเนี่ยภายหลังมาเนี่ยจะได้รู้ว่าไอ้ตาเมือนทมที่เราเดินเดินกันอยู่ตรงเนี้ยก็แม่ทัพกุ้งนี่แหละเป็นคนไปเอาคืนมา ไอ้ช่องอานม้าเนี่ยก็แม่ทัพกุ้งเนี่ยไปเอาคืนมาไม่ต้องสร้างอันใหญ่หรอกอันเล็กครึ่งตัวก็พอ นี่แม่งโอ้โหไปอยู่กับมัน ทั้งหมด17ปีอ่ะ ภูมะเขือ17ปี อานม้า17ปี ตาเมือนทมตาเมือนโต๊ด พวกนี้ดอนโตรนเนี่ยอยู่กับเขมรมา17เกือบ20ปี ถ้ามี MOU อยู่แม่งเรายังไม่ได้เรายังไม่รู้เรื่องเลยนะ นี่แม่ทัพภูนศิลป์ก็บอกว่าก็ในเมื่อมึงฉีก MOU ทิ้งงั้นกูเป็นไง กูก็เอาก่อน กูก็เอาแม่งซะเลยทีนี้ไปไล่เอาคืนมาหมด